วันนี้เลือกลายออกสีม่วง เว้ย ว้ายกลัว ฮ่า ตกใจเลย ฮ่า บางคนบอกว่าหญิงเอาผ้ามาทำอะไรน่าเกลียดมันไม่น่าเกลียดนะ น้องหญิงไม่ได้มีเย็บผ้า แล้วน้องหญิงก็ไม่มีจักร แต่น้องหญิงก็อยากใส่ของน้องหญิง มันคือความชอบส่วนบุคคลเพราะว่ามันคือศิลปะ เนี่ยเวลาเราได้ทำด้วยมือเนี่ยมันมีความสุขมาก แล้วเราก็ได้ดูวิวสวยๆแล้วก็ มีพลังชีวิตอ่ะเข้าใจไหม บางคนไม่เคยมีพลังชีวิตเลยไม่เข้าใจว่ามัน inner ข้างในอ่ะ สุดยอดมาก และเนี่ยมันคือจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลย น้องหญิงชอบของน้องหญิงอ่ะ ใครที่ชอบแบบน้องหญิงมันก็คือเลิศมาก แต่ถ้าใครไม่ชอบแล้วจะให้ทำยังไงก็ต้องเลื่อนผ่านไป อย่าสร้างกรรมต่อกันเลย นะอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยแม้กระทั่งวาจาแม้กระทั่งใจ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไป เพราะอะไรก็อย่าก่อกรรมกันเลย จะไปก่อกรรมกันทำไมล่ะเจ้าคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบอาหารทอดบางคนชอบอาหารต้ม บางคนชอบปิ้งย่าง มันก็ไม่เหมือนกันนะ อย่าเอาความชอบของตัวเองมาตัดสินคนอื่นนะ โอ้น้องหญิงก็ชอบของน้องหญิงนะ น้องหญิงก็มี จินตนาการของน้องหญิงเอง ใครไม่ชอบให้ทำยังไงล่ะ แต่เราชอบและที่สำคัญ มันใส่บนเรือนร่างน้องหญิงนะ มันไม่ได้เอาไปใส่เรือนร่างคนอื่นซะหน่อย แต่บางคนที่เขาชอบแบบน้องหญิงเขาก็มีความสุขเราก็ว่าเขาไม่ได้ เพราะของแบบนี้มันมีความสุขนะ แต่ถ้าใครไม่มีความสุขก็ต้อง ก็ต้องเลื่อนผ่านไปอ่ะเพราะ เราคนละ inner inner ข้างในมันสำคัญนะ ถ้าคนละ inner มัน different มันแตกต่างอ่ะเข้าใจไหม อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยแม้กระทั่งทางกายทางวาจาและทางใจ อย่าก่อกรรมซึ่งกันและกันเลย นะเมื่อเช้าก็เพิ่งให้บุญเปรตไปเจ้าค่ะ เปรตนอกจักรวาลมันเยอะ
พูดถึงไม่ได้เลย
ท่านพี่ไอเลย
โอ้ย
ก็เขามานะมาขอส่วนบุญ ก็เลยเข้าใจว่าแบบนี้เอง ถ้าเรารักโลภโกรธหลงเบาบาง
โอ้ย
ภพภูมิต่างๆมันก็จะเกิดในทางที่ดีงามไง
ไอเฉยเลย พูดถึงไม่ได้เลยนะ
อืม
แสดงตัวเลย
แสดงตัวแสดงตน
อยากให้ชาวโลกได้รู้ใช่ไหม อืม
อืมเขาอยากให้ชาวโลกได้รู้
ก็อยากให้ ชาวโลก โอ้ย ชาวโลกได้รู้ว่า
ไม่ อยากให้ชาวโลกได้รู้ว่าการเป็นเปรตมันทรมานนะ
ว่ามันทรมาน
มีแต่ความทุกข์
แต่ความทุกข์ไม่ได้มีความสนุกสนานอะไรเลย
เห็นไหมแค่พูดถึงยังไอจนแสบคอเลย
ถ้าเราเลือกได้เราก็ไม่อยากเป็นเปรตนะ เราถึงต้องเลือกที่จะ ทำความดีไง ทำความดีในทุกๆวันนะ เพราะเราไม่อยากเป็นเปรต อย่าได้สร้างสภาวะ นะความ ความทุกข์กาย ทุกข์ใจให้ตนเอง